ศุภจี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประชุมอาเซียนเพื่อรับมือความเสี่ยงภูมิเศรษฐศาสตร์ ศุภจี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประชุมอาเซียนเพื่อรับมือความเสี่ยงภูมิเศรษฐศาสตร์พร้อมเร่งขยายตลาดผ่าน FTA อาเซียน จีน อินเดีย 24 ตุลาคม 2568 ศุภจี สุธรรมพันธุ์ประชุมอาเซียนเพื่อรับมือความเสี่ยงภูมิเศรษฐศาสตร์พร้อมเร่งขยายตลาดผ่าน FTA อาเซียน จีน อินเดีย ประเทศไทยเน้นย้ำให้อาเซียนร่วมมือกันด้านเกณฑ์ถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อป้องกันปัญหาการสวมสิทธิ์ถ่ายเทสินค้าผ่านประเทศที่ 3 และปรับปรุงการปฏิบัติตามกฎถิ่นกำเนิดสินค้า ROOs ให้โปร่งใสและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล อาเซียนเป็นศักยภาพใหม่ขนาดใหญ่กว่า 1,400 ล้านคน ศุภจีกล่าวต่อว่าไทยเน้นย้ำให้เร่งเจรจาทบทวน FTA ของอาเซียนกับอินเดียให้คืบหน้าและสามารถสรุปผลได้ภายในปีนี้เพื่อขยายการค้าเข้าสู่ตลาดอินเดีย อาเซียนเป็นหนึ่งในกลไกขับเคลื่อนสำคัญในการสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันใหม่ของภูมิภาค อาเซียนเป็นศักยภาพใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของโลกการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง 4.8% ในปี 2567 และคาดการขยายตัว 4.3% ในปี 2568 สินค้าสำคัญของไทยไปอาเซียนได้แก่รถยนต์ อุปกรณ์ และส่วนประกอบ น้ำมันสำเร็จรูป เครื่องคอมพิวเตอร์ และแผงวงจรไฟฟ้า สินค้าสำคัญของไทยจากอาเซียนได้แก่แผงวงจรไฟฟ้า น้ำมันดิบ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบ และเคมีภัณฑ์